สภากาชาดไทย เหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ได้จัดการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูด อ่าน เขียน ภาษาไทย จังหวัดลพบุรี สนองพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีครับ เวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 3 สิงหาคม 2566 นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริม และพัฒนาการพูด อ่าน เขียน ภาษาไทย จังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนางสุวจี สิริปัญโย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ณ ห้องประชุมพระราชวิสุทธิประชานาถ หลวงพ่ออลงกตชั้น 2 สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีด้วยสภากาชาดไทยมอบหมายให้เหล่ากาชาดจังหวัดทั่วประเทศสำรวจจำนวนโรงเรียนและนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ที่ไม่ผ่านการวัดและประเมินผลความสามารถในการอ่านการเขียนภาษาไทย พูด อ่านเขียนภาษาไทยไม่ได้ เพื่อสนองพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ในการดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาเด็กนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพฐ.โดยหาแนวทางในการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูด อ่านเขียนภาษาไทย สภากาชาดไทยแจ้งซักซ้อมแนวทางในการปฏิบัติลงเยี่ยมพื้นที่โรงเรียนเป้าหมาย เพื่อสนับสนุนช่วยเหลือโรงเรียนแก้ไขปัญหา ด้านโครงสร้างพื้นฐาน หรือสิ่งแวดล้อมของโรงเรียน พิจารณานำเงินรายได้ของเหล่ากาชาดจังหวัด เพื่อดำเนินการจัดซื้อจัดหาถุงยังชีพการศึกษา เสริมปัญญาเยาวชน โดยบรรจุหนังสือแบบเรียน แบบฝึกหัด นิทาน อุปกรณ์การเรียน เช่น ดินสอสี ยางลบ สมุดฝึกคัดลายมือ เป็นต้น โดยคำนึงถึงสถานะการเงินการคลังของเหล่ากาชาดจังหวัดเป็นสำคัญ ดำเนินการสอนเสริมแก่เด็กนักเรียนเป้าหมายที่ประสบปัญหาด้านภาษาไทย ที่ไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินผลของสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยหารือกับหน่วยงานการศึกษาในพื้นที่ เพื่อร่วมกันสรรหาอาสาสมัครช่วยสอนเสริม โดยคัดเลือกโรงเรียนเป้าหมาย และนักเรียนเป้าหมาย เป็นผู้นำเสนอ และพิจารณาแนวทางในการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทย ในปีการศึกษา 2566 ของจังหวัดลพบุรีต่อไปครับ
นะจริงๆทางท่านต้องบอกเรา